มาค่ะวันนี้นะคะเลก็จะมาท้าแข่งพี่แม็กเล่นบิงโกนะคะใครแพ้สองตาคนนั้นเลี้ยงชาไข่มุก
เอาเป้ากล้าเหรอ
โอเค
จัดไป
ไป มาช่วยครับ อยากสีก่อนสีอะไร
เริ่มให้เธอก่อนเลย
มา
ก็มาดีครับ
สองเกมนะหมูเอ้ยชาบูนะไม่ใช่ชาบู วันนี้เราต้องได้กินชาไข่มุก
เอ้ยเราต้องได้กินไม่รู้ใครโดนเรียกเอาดิเอาดิอย่าช้าอย่าช้า อย่าช้าครับผม อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
บิงโก
โอ้ ลืมคิด
เย่เกมที่สอง
มาครับผมเกมที่สองคนแพ้ลืมก่อนนะเอาดิเอาดิเออขอลืมก่อนบ้างเอาด
ต่อให้ก่อนิ มาเด้
ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับ
ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับ
ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับ
เอ้ยก็มาดิครับ
ก็มาดีครับ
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 เอ้ย ก็มาดิครับ
บิงโก
เอ้ยโอ้โหลืม โดนแล้ว
ชาไข่มุก ต้องเป็นของเรา